เอาให้ชัดของเราก่อติดเกี่ยวกับเรื่องของทุนจีนสีเทานะครับ ติดตามภารกิจกันหน่อยว่าวันนี้นั้นไปทลายสักกี่จุดเกี่ยวกับธุรกิจของนายตู้ห่าว วันนี้ไปกัน 35.9 จังหวัด และพบหลักฐานการเชื่อมโยง
ในส่วนของรองผู้การนะครับนะวันนี้ผมก็ทำ
เกี่ยวกับเรื่องของการเงินในขณะที่อีกชุดหนึ่งแบ่งไปจับกุมได้อีกหนึ่งคน
หนังสือ
ชื่อว่าโทนี่ เป็นหนึ่งใน 5 เสือทุนจีนไปจับได้คาคอนโดมิเนียมนะฮะ วันนี้บิ๊กโจ๊ก รองผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน พร้อมกำลังตำรวจเข้าตรวจค้นบริษัทย่านห้วยขวาง แล้วก็พื้นที่ 9 จังหวัดรวม 35 จุดที่เชื่อมโยงกับตู้ห่าว แบ่งเป็นพื้นที่อย่างนี้ กรุงเทพไป 12 หมาย ภูเก็ตไป 8 สมุทรปราการ 6 ชลบุรี 4 ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช ปทุมธานี พังงา พระนครศรีอยุธยาอีกแห่งละ 1 รวมทั้งสิ้น 35 หมายทั่วประเทศไทย เบื้องต้นครับ ผลปฏิบัติการในครั้งนี้ รวบตัวคนได้อีกหนึ่งคน แสดงความยินดีด้วย ตบมือให้ตำรวจนะ รวบตัวโทนี่ แม้ว่าจะช้าไปหน่อยก็ตามแอบกระซิบ เป็นหนึ่งใน 5 เครือข่าย ธุรกิจจีนสีเทา มีพื้นที่ปักหลักอยู่ที่สมุทรปราการ เป็นบริษัทที่มีรายชื่อเป็นผู้ครอบครองเครื่องบินส่วนตัว เครื่องบินส่วนตัวนะฮะ นะลาเท็กซ์อะไรสักอย่าง นะครับ เวลา search ดูต้อง search ดูดีๆนะ มันมีลาเท็กซ์ในวงเล็บไทยแลนด์กับลาเท็กซ์ธรรมดา เป็นเจ้าของ เครื่องบินเจ็ตนะฮะ เดี๋ยวไว้ถ้ามีเวลาผมจะว่าเรื่องนี้ละเอียดเลย รถทัวร์มี 80 คัน เคยให้บริการนักท่องเที่ยว โรงแรมมีทุนจดทะเบียน 50 ล้านบาท แต่โอ้ทำไมมีธุรกิจการก่อสร้างหลายร้อยล้านบาท ต่อมา อีกขาหนึ่งครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล แล้วก็พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานด้วย ไปด้วยกันเลยคราวนี้ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ปปส.ปปง.พิสูจน์หลักฐาน งานนี้งานใหญ่เลยต้องไปชุดใหญ่ฮะ HS HAO ชื่อย่อของเครื่องบินลำนี้เป็นรหัสที่ติดอยู่ที่หางนะฮะ รหัสที่ติดอยู่ที่หางเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินส่วนตัวคุณเห็นไหม HS-HAO HS นี่คือเครื่องบินในประเทศไทยเขาจะขึ้นด้วย HS ส่วนในชื่อข้างหลังเนี่ยมักจะเป็นชื่อย่อ HAO อ่านว่าอะไรนะ How ดูชัดๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ ซึ่งจอดอยู่ที่สนามบินบ่อฝ้ายคุณผู้ชมจำได้ไหมครับ ตอนแรกปปส.ไม่ยึดนะฮะ บอกว่าไม่ใช่ชื่อของตู้ห่าว จนกระทั่งต้องไปลากเอาหลักฐานขุดขึ้นมานะว่า เจ้าของเครื่องบินในนามนิติบุคคลที่มีชื่อของตู้ห่าวเป็นกรรมการ ถึงจะยอมไปยึดกันวันนี้ เก็บเครื่องบินมาแล้วก็ตรวจหา DNA หาสารเสพติดเอกสารที่อยู่ในเครื่องบินเอามาตรวจสอบ ซึ่งเครื่องบินลำนี้ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ปปส.นั้นอายัดไว้ก่อนแล้วนะครับ ลองฟังดูฮะ
เครื่องบินลำนี้ ใช้ชื่อ ของบริษัทนะครับนะซึ่งมีตู้ห่าวเนี่ยเป็นกรรมการบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทชื่อบริษัทโมเดิร์นลาเทค นะซึ่งบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทชื่อโมเดิร์นลาเทคนะครับนะซึ่งมีนายตู้ห่าวเนี่ยเป็นกรรมการผู้ถือหุ้นนะและเป็นกรรมการผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับเพราะฉะนั้น ด้วยเหตุนี้เครื่องบินลำดังกล่าวถึงเชื่อมโยงกับตู้ห่าวนะครับตู้ห่าวเนี่ยเป็น
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ยังบอกต่อนะฮะอาจจะมีการออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่งแต่ว่าในทุนจีนหลักๆมี5คนจับไปแล้ว4คนนะครับคุณผู้ชมครับ ถามว่าตอนนี้เหลือกี่คนเหลือ1คนคือหมิงซึ่งหมิงก็คือจับยากแล้วเพราะว่าหมิงออกนอกประเทศไปแล้วก็ต้องขอหมายอินเตอร์โพลก็คาดว่าบอกว่าไม่เกิน3สัปดาห์จะสามารถจบคดีนี้ได้หมดนะฮะทั้งการสมคบคิดยาเสพติดแล้วก็การหลบเลี่ยงภาษีสรรพสามิตด้วยก็นู่นแหละฮะเกือบท้ายปีสื่อถามคุณชูวิทย์ครับ คุณชูวิทย์นั้นบอกว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ ครั้งนี้นั้นล่าช้าไปนะ กลุ่มทุนจีนบางส่วนหลบหนีไปได้พลตำรวจต่อศักดิ์ท่านก็บอกว่าตำรวจทำงานเต็มที่แล้วไม่ได้ล่าช้านะฮะแต่ว่ามันต้องเป็นไปตามพยานหลักฐานลองฟังท่านดูฮะ
ไม่ได้ล่าช้าหรอกครับทุกอย่างทุกขั้นตอนมันมีการต้องรวบรวมพยานหลักฐานการจะไปขอหมายค้นกับศาลไม่ใช่ ท่านเหมือนพี่ชูวิทย์ให้มาแล้วผมไปขอเลยเอาอย่างเงี้ยท่านไม่ให้หรอกครับมันต้องมีพยานหลักฐานคุณต้องสืบมาก่อนนำรายงานศาลขึ้นไปต้องไปชี้แจงต่อศาลศาลถึงออกหมายค้นมีเหตุอันควรสงสัยว่า กระทำความผิดจริงถึงให้มามันมีขั้นตอนของกระบวนการขอหมายค้นมันไม่ใช่ขอวันนี้แล้วจะได้เลยคุณต้องรวบรวมพยานหลักฐานมาก่อนนะครับวันนี้เราทำต่อเนื่องครับยังไม่หยุด
ดูรายละเอียดในเพจของคุณชูวิทย์หน่อยแล้วกันนะครับคุณชูวิทย์ก็โพสต์ข้อความบางส่วนประมาณนี้นะฮะจีนเทาเหิมเกริมหลินหลงมาอีกแล้ว หลินหลงอุ้มเด็กอยู่เห็นไหมฮะแล้วแต่งชุดทหารบกยศพันเอก แต่คุณดูตรงหน้าอกสองข้างรปภ.ชัดๆผมบอกอย่างนี้เลย นะฮะ นายทหารยศพันเอกเขาไม่ได้มีชุดแบบนี้เครื่องแบบผิดหมด นะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆผมจะมาบอกให้คุณผู้ชมนั้นรู้เท่าทันไอ้พวกคนที่ชอบแต่งตัวปลอมเป็นตำรวจทหารว่ามันเป็นยังไงนายคนนี้หลอกคนจีนด้วยกันที่มาประเทศไทยบอกว่าใช้เงินซื้อทุกอย่างได้หมดก็ดูเขาสิซื้อยศพันเอกก็ยังได้ดูนะประวัติคือทำบ่อนคนจีนขายยาบ้านใหญ่โตหรูหราคู่กับตู้ห่าวปัจจุบันหนีออกจากไทยไปแล้วเรียบร้อยเพราะว่าความชักช้าโอ้เอ้ของหน่วยงานรัฐที่ทำตัวไม่ประสีประสาจนตัวใหญ่หนีหมดเหลือเพียงลิ่วล้อเอาไว้เฝ้าบ้านที่แต่ละหลังจ่ายสดหลังละ100 ล้านหรือว่าคอนโดยกชั้นแต่ไม่ใช่ชั้นเดียว 3-4 ชั้นจีนกวาดหมด มีภาพด้วยตู้ห่าวหลินหลงหน้าชัดเจนเลยตำรวจเพิ่งบุกบ้านหลินหลงไปข้อมูลอยู่ในแฟ้มทะลวงจีนเทาของผมโดยพันไปถึงหลายหน่วยงานรัฐที่อ่อนแอปวกเปียกทำงานอืดเป็นเรือเกลือจนทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางจีนเทาของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แรง คุณชูวิทย์บอกอีกยังไม่จบฮะปปส.ยึดแล้วไม่ค้นหนีกลับบ้านแปะกระดาษ3แผ่นท่านเลขาปปส.คงยังงงเรื่องแต่งตั้งที่ปรึกษาลูกเขยอวบ อวบนี่คือชื่อเล่นของตำรวจอดีตตำรวจนะฮะ แต่หลานเขยตู้ห่าวโดนคดียาแถมไม่ตรวจค้นทำให้ตำรวจต้องไปตรวจซ้ำอีกรอบไม่ประสานทำงานไม่เป็นชักไปกันใหญ่ ทั้งนี้พรุ่งนี้เวลา 11 นาฬิกาคุณผู้ชมครับ พลตำรวจต่อศักดิ์แล้วก็พลตำรวจสุรเชษฐ์ท่านก็จะ ร่วมกันแถลงผลการกวาดล้างกลุ่มทุนจีนสีเทานะฮะความคืบหน้าคดีจินหลิงผับ แถลงที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์อยู่ที่เมืองทองธานีพรุ่งนี้น่าจะได้มีข่าวใหญ่ให้ได้อ่านกันต่อแล้วครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณชูวิทย์นั้นได้โพสต์ไว้กระตุ้นเตือนบรรดาหน่วยงานรัฐทั้งหลายเพราะว่าคุณชูวิทย์น่าจะรวบรวมไปแฟ้มใหญ่เลยนะฮะก็ส่งไปว่ากันต่อไปครับเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ว่าจะมีการแถลงการอะไรต่อไปบ้าง
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้